ธรรมะที่เป็นแก่นคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ที่ท่านพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เมื่อได้ฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าที่เทศว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลย่อมมีความดับเป็นธรรมดา ในวัน อาสาฬหบุรณมีหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ท่านพระยาโกฏัญญะเห็นธรรมครั้งแรก วันต่อๆมาก็ท่านวัปปะมานามะท่านภัทริยะท่านพระอัสสชิเถระ ก็เห็นธรรมตามลำดับไป เมื่อทั้งห้าท่านนี้ได้เห็นธรรมแล้วเนี่ย ก็ทูลขออุปสมบท ต่อพระศาสดา เมื่อเป็นภิกษุเรียบร้อยแล้ว ต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เทศพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งแหละ ที่เรียกว่าอนัตตลักขณสูตร อนัตตะ อนัตตา คือความไม่มีตัวไม่มีตนนั่นแหละ เพราะท่านเห็นธรรมด้วยแล้วก็ท่านก็มีสมาธิที่เต็มแล้วด้วย สมมติเจ้าก็จะสอบถามไป ตามระดับว่ารูป เวทนาสัญญาความจำสังขาร ความปรุงแต่งที่เป็นบุญหรือเป็นบาปก็ตาม หรือวิญญาณ วิญญาณนี่ไม่ใช่ว่าวิญญาณคนตายเราเรียกวิญญาณ วิญญาณทั้งหกที่เกิดขึ้น ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมรมด้วยใจเนี่ยวิญญาณมันก็เกิดขึ้นมา ซึ่งจิตก็ไปยึดเอาตัววิญญาณตัวนี้เป็นตัวเป็นตน แต่ผู้ที่ท่านมีปัญญาอย่างละเอียดแล้ว ก็เห็นว่า มันเป็นธรรมที่มันเกิดจากเหตุปัจจัยหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไป เช่นความรู้สึกเราเห็นรูป ที่สวยงามหรือไม่สวยงาม ถ้าเราหลับตา ความรู้สึกที่เห็นก็ไม่มีแล้ว แล้วเราหันหน้าไปทางทิศอื่นเราก็ไม่เห็นรูปนั้นแล้ว ถ้าเราเห็นแล้วก็เกิดความชอบใจไม่ชอบใจก็เป็นกระบวนการ เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนทั้งนั้นแหละ การได้ยินการได้กลิ่นการรู้รส รู้โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เหมือนกัน ความนึกคิดเกิดขึ้นมาในใจ นี่เรียกว่า ธรรมะบวกอารมณ์ คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ แต่จิตก็มีความรู้สึก ที่รับรู้ได้ ว่ากำลังคิดอยู่ความรู้สึกที่คิดนั้นน่ะที่รู้นั้นน่ะ รู้เฉยๆนะอันนั้นเป็นวิญญาณ แต่เราต้องมีปัญญาที่จิตของเรารู้อีกว่าอันนี้ความรู้สึกอันนี้ไม่ใช่เรา มันจะเร็วมาก ธรรมดาแล้วก็คงจะเห็นได้ยากเหมือนกันอันนี้เป็นต้องมีสมาธิขั้นสูงละ ถ้าพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่อบรมจิตมานานแล้ว มีสมาธิที่เต็มแล้ว ก็ตอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถามไปอีก ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ คำว่าเป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้ ไม่มีความคงทน พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งทั้งห้านี้ ไม่เที่ยง แปรปรวนไปเป็นธรรมดา แล้วก็เป็นทุกขังไม่คงไม่ทรงอยู่ได้ แล้วเธอจะควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราหรือเป็นของของเราไหม แต่ยึดมั่นก็คือเป็นอัตตาตัวตน พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่า สิ่งที่ไม่เที่ยงอย่างนี้ทนอยู่ไม่ได้แตกสลายไป ไม่ควรยึดว่าเป็นเราหรือเป็นของของเราเลย จิตท่านก็เลยแยกออกมาละ จาก ขันธ์ห้า เกิดปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงเลยบรรลุความเป็นพระอรหันต์ จิตเป็นอิสระ เห็นว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กิน รู้รสรู้ผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่ใช่เรา สำเร็จเป็นพระอรหันตะ ทันที เป็นพระอรหันตสาวก นี่พระพุทธเจ้าก็จะสอนพวกเราอีกแล้ว ว่า สัพเพ สังขาราอนิจจาสัพเพสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา สัพเพก็คือทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ สังขารทั้งหลายเนี่ย มันเป็นอนิจจากับเป็นอนิจจังนะ อะไรบ้างที่พวกเรียกว่า สังขาร รูปกับนาม รูปนั้นเป็นสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมาก็ได้รูปวัตถุทั้งหลายหรือเกิดขึ้นธรรมชาติก็ได้ แต่รูปที่จิตเราอาศัยอยู่เนี่ย ธาตุสี่เนี่ยก็เป็นรูปแหละ ที่จิตยังมีความหลงอยู่ก็เป็นเรา เกิดมาก็เป็นเราโตมาก็เป็นเรา เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเรา ตายไปอีกก็ว่าเป็นเราอีกมันมีเราต่อเนื่องไปอันนี้เป็น กระบวนการตัวตน สเปสังขารา ทุกขาทุกขัง คือรูปกับนามนี่มันเป็นของไม่เที่ยงอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าใจมันเห็นว่าเที่ยงอยู่เรื่อย เห็นว่าเป็นสุข แม้ก่อนนี้จะเป็นสุขเสียเหลือเกิน บางทีหลวงพ่อชาพูดให้เกิดปัญญานะ เออเห็นในตัวแขวแขว ไอ้แขวมันงามๆนะว่าไงเรามาก็ไอ้แขวแขวมันเป็นอะไรเนาะไอ้คำว่าแขวนะ เนี่ยมันไม่ฉลาดหรอก เราไม่รู้นะ รู้แต่ภาษาสมมติว่าเป็นฟัน พอไปเจอคำว่าแขว ก็ต้องถามเพื่อนนะมันแขวมันคืออะไร โอ้ก็ก็ฟันไง ฟันในปากเรานี่แหละมันแขวแขวนี่แหละ ก็เลยเข้าใจ ต้องบอกระวังให้ดีนะ เราชอบซะเหลือเกินส่องกระจกแหมมันขาว มันเงามันงามมันเรียงเป็นระเบียบ ระวังให้ดีนะแต่ว่า มันจะทำให้ทรมาน เพราะว่าหลวงปู่ท่านเคยทรมานมาแล้ว มีปัญหาเรื่องฟันนี่แหละ ท่านก็เลยไปถอน ถอนทีละซี่ก็ต้องเดินทางมาบ่อย อืมถอนมาซะให้หมดซะ หมอก็ไม่กล้าถอนเหมือนกัน ไม่เป็นไรหมออาตมาจะรับปากเอง อาตมาจะรับผิดชอบเอง ทำยังไงได้หลวงปู่สั่งก็เลย หมอฟันก็เลยต้องทำ ถอนทั้งหมดปาก โอ้ว่าสิบห้าวันนะ ฉันอะไรไม่ได้นะ ต้องเอาข้าวเหนียวก้อนใหญ่ๆเข้าไป เพราะว่าเล็กๆแล้วมันกบกันไม่ถึงเนี่ยไม่มีฟัน กว่าจะทำฟันปลอมได้ก็ใช้เวลา มันปวดมันทรมานมันทุกข์มาก ท่านก็มาเตือนว่าระวังให้ดีนะ เราอยู่กับตอไม้ผุๆนะ ท่านก็เตือน เพราะท่านผ่านด้วยมีประสบการณ์ด้วยถ้ามีปัญญามาด้วย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสัพเพสังขารามัน ทุกขาทุกขังมันทนไม่ได้นะ ไอ้ที่อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย เรายังสบายดีรู้สึกยังไม่เจ็บไม่ปวด เพราะว่ามันเสื่อมทีละน้อย พอมันเสื่อมมากๆเข้า มันก็ถึงเส้นประสาท พลังงานไปสู่สมอง ก็เกิดความรู้สึกปวดขึ้นทรมานทั้งนั้นเลย เราก็เข้าใจว่าชีวิตนี้เราจะมีความสุขสักที เราก็ไม่มีบ้านเราก็มีบ้านสักหนึ่งหลัง เราไม่มีรถก็มีรถสักหนึ่งคันสองคัน เรายังไม่มีอะไรเราก็หามาได้ด้วยความมีสติมีปัญญา แต่ว่า สิ่งที่เราไม่ต้องการมันจะได้เหมือนกัน แล้วมันรอเราอยู่ด้วย ถ้าคนที่หลงมัวเมาอยู่ก็ประมาทไปก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้เตรียมตัวแล้ว ถ้าตั้งตัวเตรียมตัวไว้ก็จะ เบาสักหน่อย ที่จะมีกำลังที่จะต่อสู้ มีสติปัญญาต่อสู้กับเวทนาที่มันจะ เราจะรับไปข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตามเด็กๆก็ยังแข็งแรงก็พยายามเรียนหนังสือก่อน ศึกษาเล่าเรียนคิดเพียรอ่าน เพื่อจะได้พึ่งตัวเองได้พึ่งคนอื่นตลอดไปมันไม่ได้ มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องต่อสู้ ศึกษาเล่าเรียนทำการงาน ให้สำเร็จในชีวิต ภายนอกก็แล้วก็จะต้องมาศึกษาภายในครู่คู่กันไปเหมือนกันนะ ว่าความทุกข์มันอยู่เบื้องหน้านู้น เราประมาทไม่ได้ละ เพราะว่าสพเพสังขารามันทุกขังทุกขาเนี่ย ถ้าสัพเพธัมมานัตตาติแล้วก็นามเนี่ย ทั้งรูปทั้งนามมัน มันไม่ใช่ตัวเรา เราคิดอย่างไรมันก็คิดไม่ออกเลยไม่ใช่ตัวเรา ก็ยังเห็นเป็นตัวเราเป็นของของเราอยู่ มีเขามีเราอันนี้มันหนาแน่น ไอ้ตัวที่มันยึดมั่นหรือมั่นเนี่ยมันหนาแน่นที่เราเรียกว่าสักกายะมันแปลว่าแน่น ทิฏฐิที่ฝังแน่น พระโสดาบันคนไม่ใช่อะไรมากเปลี่ยนความเห็นเปลี่ยนความคิดเห็นเท่านั้นเอง เปลี่ยนความคิดเห็นมาตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเราซะ เออ เปลี่ยนยังไงก็ยอมรับสิ มันไม่เที่ยงจริงๆมันเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้จริงๆร่างกายนี้เราก็เคยเห็นแล้ว ญาติของเราตายไปก็มี บิดามารดาตายไปก็มาก ญาติพี่น้องตายไปก็เยอะ นี่เราก็ต้องมาพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงของสังขารเห็นความเสื่อมไปเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน เห็นความเป็นอนัตตาเห็นรูป รูปนี้คืออะไรรูปเป็นความว่าง รูปจริงๆมีอยู่เพราะการรวมกันเข้ามาของ มวลสารทั้งหลายของธาตุทั้งหลาย และมวลสารนี่มันแยกออกจะมีไหม เหมือนน้ำ น้ำเกิดจากอะไรเอาไฮโดรเจนออกซิเจนมารวมกันมันเกิดเป็นน้ำได้เนี่ยเราก็เข้าใจ เห็นไหมน้ำจริงๆไม่มีเกิดจากการผสม กันขึ้นมา ออกซิเจน ไฮโดรเจนมีจริงไหมแยกออกไปมันก็ไม่มีเป็นธาตุธรรมชาติ ร่างกายเราทั้งมวลนี้ก็เป็นธาตุทั้งนั้นแหละ เราแยกออกมาแล้ว กองดินกองน้ำกองไฟกองลมเราได้ยินกันบ่อยๆนะ เราก็ต้องพยายามทำแยกธาตุแยกขันธ์แยกอายตนะอย่างนี้เห็นไม่มีตัวตนเป็นหนทางที่เราจะมีความหลุดพ้นได้ จึงเห็นรูปเป็นความว่างความว่างก็คือรูป เวทนาก็เท่ากับอะไรเวทนาเท่ากับความว่าง แสดงเวทนาไม่มีจริงๆเป็นความว่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นความว่างหมด เออ เป็นความว่างหมดเมื่อเป็นความว่างหมดทุกอย่างก็สรรพสิ่งเป็นความว่าง งั้นเมื่อเราเกิดความรู้สึกโลภขึ้นใครเป็นคนโลภโกรธขึ้นหลงขึ้น ใครเป็นคนโลภคนโกรธคนหลงมันไม่มีซะแล้ว เออความคิดนึกปรุงแต่งมามันก็เกิดจากความหลงมันก็เกิดดับไป เกิดความรู้มาก็เกิดดับไป จิตไปยึดถือก็เป็นตัวเป็นตนก็พาจิต ยินดียินร้ายเวียนว่ายตายเกิด แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องสร้างบารมีก่อนนะความดีให้มันขึ้นไปตามระดับซะก่อน จากร่างกายเป็นมนุษย์นี้ใจให้เป็นมนุษย์ละพัฒนาให้สูงไปเป็นเทวดา เราจะเกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดา ถ้าเราทำความดีก็เป็นเทวดาจิตก็อิ่มเอิบใจ ให้เรารักษาจิตของเราไว้ฝึกไว้ในที่สุดแล้ว เราจะเบื่อหน่ายคลายความยินดีก็จะได้รู้ธรรมเห็นธรรมเพราะเห็นว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่แหละ ถ้าบารมีเราเต็มจริงๆเหมือนท่านพระเจ้าขีก็จะได้บรรลุธรรมเลยนะแต่ในเบื้องต้นเราต้องสร้างสมอบรมบารมีไปก่อน ให้บารมีเราเต็มเต็มเมื่อไหร่เราเห็นเมื่อนั้นรู้เมื่อนั้นบรรลุเมื่อนั้นนะเจริญพร